เปิดขวดด่วนทดสอบทดสอบเอาเลยก็สวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้พบกับผมมาซาโตะโอกาชิเปิดขวดด่วนวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของวง Pretzelle ที่ได้มีการปลด Main vocal อย่างน้องบะหมี่ออกกลางทางทั้งที่เป็นช่วงขาขึ้นเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงไปชมกันครับ มาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของวง Pretzelle ก่อนนะครับจุดเริ่มต้นก็คือเป็นบริษัทที่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเพลงมาก่อนแล้วเป็นบริษัทที่ทำเพลงประกอบให้ละครหรือว่าการ์ตูนแอนิเมชันของทางเกาหลีและทาง music director แล้วก็โปรดิวเซอร์เนี่ยเขาได้มีการคิดว่าอยากตีตลาดไอดอลก็เลยจัดตั้งวง Pretzelle ชื่อ Pretzelle มาจากที่รู้กันก็คือชื่อขนมเนาะเป็นขนมที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆเลข8หรือว่าเป็น infinity เงี้ยเขาบอกว่าเป็นชื่อที่น้องๆตั้งกันขึ้นมาเองโดยเริ่มแรกวง Pretzelle นั้นมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด4คนประกอบด้วยบะหมี่อินไอซ์และน้องนานาแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากได้ปล่อยตัวเพลงแรกอย่างไหวไหมออกมาแล้วน้องนานาก็ได้ยุติบทบาทของการเป็น member ออกไปทำให้เหลือสมาชิกเพียงแค่3คนก็คืออินไอซ์และก็บะหมี่เป็นเกิร์ลกรุ๊ป T-pop ที่กำลังมาแรงณขณะนี้เนื่องด้วยภาพลักษณ์ที่น่ารักสดใสและความสามารถในการร้องที่ไม่เป็นสองรองใครซึ่งวง Pretzelle นั้นได้มีคนรู้จักเป็นที่มากหน้าหลายตามากขึ้นจากการไปออกรายการ LODX Next Idol ในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งวง Pretzelle นั้นเป็น T-pop เพียงไม่กี่วงและเป็นวงที่มีสมาชิกน้อยที่สุดในการเข้าแข่งขันรายการนี้ทำให้ Pretzelle นั้นเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นมีคนติดตามมากขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่เมื่อวันที่ 12 มกราคมวง Pretzelle ได้มีการประกาศสำคัญและทีมงานของวง Pretzelle ต้องขอโทษเกี่ยวกับความกังวลที่เกี่ยวกับน้องบะหมี่และอยากแสดงความเสียใจด้วยการชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์เหล่านี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาน้องบะหมี่ได้ละเลยหน้าที่และความรับผิดชอบต่อวง Pretzelle เป็นจำนวนหลายครั้งโดยเบื้องต้นทีมงานได้แจ้งเตือนเกี่ยวกับพฤติกรรมดังกล่าวรวมถึงพยายามเจรจาอย่างหนักเพื่อหาข้อตกลงเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันรวมถึงให้โอกาสในการปรับปรุงและประพฤติพฤติกรรมแล้วแต่บะหมี่กลับเพิกเฉยต่อข้อตกลงดังกล่าวอีกทั้งยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมดังกล่าวอีกเลยดังนั้นทีมงานจึงจำเป็นต้องขอยกเลิกบทบาทของบะหมี่ในสถานะสมาชิกของวง Pretzelle ก่อนที่จะเกิดความเสียหายของวงทีมงานและรวมถึงสมาชิกวง Pretzelle ขอยืนยันจะดำเนินกิจกรรมต่างๆของวงและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อผลิตผลงานดีๆแก่แฟนๆต่อไปตามต้นประกาศบอกว่าอยากขอแสดงความจริงใจด้วยการชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ที่อ่านมาทั้งหมดรวมถึงในประกาศที่ขึ้นรูปตรงหน้านี้ไม่มีการชี้แจงข้อเท็จจริงใดๆเลยซึ่งในเวลาถัดมานะครับในวันเดียวกันในช่วงประมาณค่ำๆหน่อยเนาะน้องบะหมี่ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบะหมี่ต้องขอโทษกับทุกคนเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจของบะหมี่เองทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นและส่งผลกระทบกับหลายๆคนมีรู้สึกเสียใจและอยากขอโทษทุกคนด้วยค่ะซึ่งมีจะปรับปรุงตัวและจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะต้องขอขอบพระคุณที่ทุกคนคอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจมาตลอดก็ไม่ทราบว่าได้มีการเจรจาหรื ยังไงกันว่าบะหมี่จะได้กลับไปอยู่วง Pretzelle หรือไม่ แต่ว่าตามประกาศที่เป็นทางการของ Official ทำให้ตอนนี้สถานะของบะหมี่ไม่ใช่สมาชิกของวง Pretzelle อีกต่อไปแล้ว ซึ่งต้นตอของเหตุการณ์น่าจะมาจากรูปก่อนหน้าที่น้องบะหมี่ได้ทำการโพสต์ลงโพสต์ IG ลงไปก็คือเป็นรูปบะหมี่กับแฟนของน้องนั่นเอง ซึ่งตามหลักสากลของไอดอลซะส่วนใหญ่ที่จะค่อนข้างห้ามไม่ให้สมาชิก member ของตัวเองนั้นมีแฟนเพื่อที่จะไม่ให้ความนิยมนั้นตกลงไปนั่นเอง เป็นที่น่าสนใจว่าวง Pretzelle จะมีแนวทางการดำเนินยังไงต่อ เพราะหลังจากที่น้องนานาได้ถอนตัวจากการเป็นสมาชิกออกไปนั้นทำให้สมาชิกของ Pretzelle เหลือกันแค่ 3 คน ในเมื่อมีสมาชิกถูกปลดกลางทางในขณะที่วงนั้นเป็นขาขึ้นอยู่ทำให้ไอดอลอย่าง Pretzelle กลายเป็นสมาชิก duo girl group ไปเสียแล้ว ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับว่าอย่างวง Pretzelle นี้จะมีแนวทางการดำเนินงานยังไงต่อไปในฐานะวงที่เหลือสมาชิกเพียงแค่2คนอย่างน้องอินและน้องไอซ์นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้ง3คนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้เปิดขวดด่วนก็ขอนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ แก้ไขเพิ่มเติมนะครับจากหลังจากที่วง Pretzelle ได้มีการปลดน้องบะหมี่ออกจากตำแหน่ง Main Vocal ของวงออกไปแล้วในวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาวันถัดมาวันที่ 13 วันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกาไปปลายถึง 10 นาฬิกา Official ของ Pretzelle ก็ได้มีการประกาศตัวสมาชิกใหม่ถึง 2 คนด้วยกัน ซึ่งได้แก่น้องเกรซและน้องอุ๋มอิ๋มนั่นเองนะครับทำให้สมาชิกของวง Pretzelle ณขณะนี้มีสมาชิกทั้งหมด 4 คน แนวทางของวงจะเป็นยังไงต่อไป member คนใหม่จะสวย น่ารักสดใส ถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่า ต้องรอติดตามครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ จริงๆแล้ว บ๊ายบาย